ปาสมุดดีกว่า ปาสมุดใส่บ้านเขา นี่ เล่นปาใส่บ้านเขากันนะ มันกับบิ๊กเบน ว่า ถ้าเราถ่ายอยู่ให้นานๆก่อนดีกว่า เล่นปาสมุดสองครั้ง 2 ถึง 3 ครั้ง 1 ถึง 3 ครั้ง เราค่อยปานะ ต้องกับบิ๊กเบนก่อนนานๆด้วย หำ หำ หำกู คนเลยกับบิ๊กเบนหำน้อยเว้ย คนลิงมาบิ๊กเบนหำน้อย มันหำแตกด้วย ว้าว้า หอนาฬิกา มันหำน้อย มันหำแตก มันนี่ด้วย เราจะเริ่มปาแล้วนะ นี่มันนานแล้ว ถึง 20 วิก่อน นี่ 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 ปะ เอ้ย นี่ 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 โห สมุดขาด นี่ปาโหดกว่า เล่นเกมอื่นดีกว่า ยืนตีให้ไง นี่ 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 ก็พอ เดี๋ยวมีคนมาเห็น มันกว่า มาสมุดก่อนดิ แต่15อะไรเป็นสิ่งลึกลับ ที่สุดในโลกนี้ เป็น ปากกาอะไร เป็นปากกาอะไร โอ้กระจกแตกเลย อ่ะ นั่นบ้านลุงนะเนี่ย ทำท่าเป็นบ้านลุง สำรวจดิ เฮ้ย ใครเคาะประตูวะไอ้ควายมึงเคาะประตูหาพ่อมึงอะนี่ มา เคาะประตูทำควย เวน มันจะเคาะอีกไหม ลองไปดูก่อนดิ จะเคาะอีกไหม เฮ้ยไอ้สัตว์ นี่ นี่นี่นี่ แค่นี้นะบ๊ายบาย